หลายคนนะคะมักจะเปิดการสนทนากับคนอื่นๆที่รู้จักหรือว่าอาจจะไม่ได้สนิทคุ้นเคยกันมานะเฮ้ยฉันเป็นคนพูดตรงๆนะถ้าทำธุรกิจร่วมกันหรือค้าขายร่วมกันเธอรับได้ไหมคุณเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้หรือเปล่าคะการพูดตรงๆนั้นไม่ผิดนะคะหากคนพูดรู้จักกาลเทศะในการพูดและคนพูดมีศิลปะในการพูดค่ะอย่างเช่นการที่คุณจะพูดทักคนหากคุณไม่เคยเจอเพื่อนมานานมากแล้วนะคะคุณมาเจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์หรือว่าสรีระเปลี่ยนไปแต่คำพูดของคุณที่เวลาคุณไปทักเขาคุณอาจจะพูดตรงโผงผางเฮ้ยแกแกอ้วนซะจนน่าเกลียดเลยว่ะ โหคำพูดนี้นะคะ ทำร้ายจิตใจคนฟังมากๆนอกจากเขาจะเริ่มรู้สึกไม่ดีกับคำพูดของคุณแล้วเขาอาจจะเริ่มรู้สึกไม่ดีกับตัวเองและเกลียดตัวเองได้ในที่สุดเลยค่ะเพราะการพูดตรงๆนั้นเป็นเส้นบางๆนะคะคุณพูดไปแล้วมันจะทำให้เขารู้สึกดีกับคุณมากขึ้นหรือว่ารักคุณหรือว่ารู้ว่าตัวเองเป็นคนสำคัญหรือคุณพูดตรงๆไปแล้วทำให้เขารู้สึกเกลียดตัวเองหรือไม่ชอบหน้าคุณขึ้นมาก็ได้ฉะนั้นคุณจึงควรฉลาดที่จะพูดนะคะหรือให้คุณเช็คสามเรื่องก็ได้นะคะว่าการพูดตรงๆของคุณนั้นน่ะเป็นประโยชน์กับคนฟังไหมถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าจิตของคุณน่ะมีเมตตาไหมก็คือพูดจากสิ่งที่คุณรู้สึกหรือพูดในสิ่งที่คุณต้องการโดยที่ไม่ไปทำร้ายใจใคร